ครับททบ5กองทัพบกนะครับ
ในร่องน้ำแดงนั้นกระท้ายต้องดันออกด้วยไม้ไผ่แล้วครับ
ขณะนี้เราชมผ่านพีพีมีเดีย
หัวเรือนั้นดึงด้วยเชือก ลงพายนิ่งเลยครับคู่นี้
ออกมา
เอาอีกแล้ว เอาละเว้ยเพชรดาราออกแบบตกใจเพราะเห็นไอ้เค มองดูนี่มันนาเรือนายกบุญมีพญาชาละวันสิงห์ลีโอเจ้าของตำแหน่ง ตรงนี้เมื่อปี 2552 กับ 61 เข้าไว้ดีว่าอย่างนี้ ไอ้สมโภชสุวิภาเรียกตาตาสุนพบเจ้าป่องในท้ายบอกเฮ้ยถนอมน้ำใจไอ้ถนอมกำลังครับเลยถนอมน้ำใจเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ไอ้คำว่าถนอมน้ำใจต้องใช้กับชาละวันเพราะขณะนี้ เรือนายกบุญมีพญาชาละวันสิงห์ลีโอก็บอกว่าถนอมน้ำใจหน่อยถ้าเอากันจริงๆจังๆมันก็อย่างว่าแหละครับ กระดูกคนละบ้าน
มาแล้วครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอร่องน้ำน้ำเงินครับก็ถือว่ากระดูกแข็งพอสมควรครับแล้วเที่ยวนี้เจอใครไม่เจอก็มาเจอกับเจ้าแม่เพชรดาราเพชรดาราจากนวนครสวรรค์ครับเที่ยวนี้เขาบอกว่าต้องยอมต้องยอมไม่น้ำหนักหรือว่ายอมไม่เวทของในนามของพญาชาละวันครับเที่ยวนี้พญาชาละวันยาวใหญ่วันนี้ก็หมาดีครับไม่ใช่หมาไม่ดี ถึงจะมีพลาดบ้างแต่ก็ไม่มีที่ตอนนี้หนีมาแล้ว
เอาแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าหนีมาแบบนี้ก็เขาเรียกว่ายังประคับประคองยังให้โอกาสเพราะว่านะเจ้าแม่เพชรดารานี่เดินทางมาไกลจากเมืองสี่แควแห่มาก่อนพักผ่อนบึงบอระเพ็ดป่ารถเด็ดป่าตะโขว่าแล้วเดินทางมาไกลกว่า ว่าแล้วก็ไม่เป็นไรครับมาเจอกันจังหวัดพิษณุโลกต่างคนต่างเป็นอันตุกะผู้มาเยือนเพราะว่าเป็นการมอบคะแนนให้กันเป็นการมอบผลให้กันก็ไม่เป็นไร อยากได้คะแนนก็ให้พญาชาละวันไปไม่เป็นไรเพชรดาราบอกขอบคุณในน้ำใจที่พายคอย แล้วพากันไหลเข้าเสียนไทย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอ1เป็นเรือชนะพญาชาละวันสิงห์ลีโอ1เป็นเรือชนะครับ